สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับความงามอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่หลายคนมองข้ามนั่นก็คือการรักษาฝ้านะคะ ซึ่งรักษาฝ้าด้วยน้ำเปล่าถ้าเรากินถูกต้องถูกเวลานะคะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ การรักษาฝ้าปัจจุบันนี้นะคะ มีทั้งหลายวิธีมากๆ ไม่ว่าเลเซอร์ ใช้สมุนไพรใช้ครีมและวิธีธรรมชาตินะคะ แต่หลายคนลืมมองข้ามนั่นก็คือการดื่มน้ำสะอาดนะคะ ช่วยรักษาฝ้าได้นะคะ เป็นอย่างดีนะคะ ความสำคัญในการดื่มน้ำดื่มเป็นอย่างไร เพราะในร่างกายของเราจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักๆนะคะ 2 ใน 3 ของน้ำหนักตัว ดังนั้นน้ำจึงมีความสำคัญนะคะ ต่อระบบภายในร่างกายเป็นอย่างมาก ร่างกายของคนเรานั้น ตั้งแต่เราเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กๆแล้วจะรู้ว่าขาดอาหารได้หลายสัปดาห์เลยค่ะ แต่ร่างกายไม่สามารถขาดน้ำได้ 3-5 วัน เนื่องจากอวัยวะทุกส่วนในร่างกายประกอบด้วยเซลล์และของเหลวค่ะ น้ำจึงมีความสำคัญต่อระบบภายในร่างกายนั่นเองค่ะ แล้วนะคะ การดื่มน้ำนะคะ ช่วยรักษาฝ้าได้อย่างไร รอยฝ้านั้นเกิดจากสารพิษภายในร่างกาย ตัวการนะคะทำลายต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะ ผิวจึงแห้งขาดความชุ่มชื่น และเกิดการสร้างเม็ดสีเมลานินค่ะทำให้เป็นรอยฝ้าได้ค่ะ ดังนั้นการดื่มน้ำจึงช่วยขับสารพิษในร่างกายทั้งรูปแบบเหงื่อปัสสาวะอุจจาระทำให้ระบบภายในร่างกายดีขึ้นค่ะ ส่งผลต่อผิวพรรณโดยการเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่เซลล์ผิวค่ะทำให้ผิวนั้นมีความเปล่งปลั่งชุ่มชื่นลดเลือนริ้วรอยค่ะ และช่วยลดรอยฝ้าได้เป็นอย่างดี เราจะสังเกตได้เห็นว่าถ้าเกิดหลายคนนะคะ ดื่มน้ำเป็นประจำผิวนั้นจะฉ่ำน้ำมากๆเลยค่ะ แล้ววิธีดื่มน้ำลดฝ้านั้นดื่มอย่างไร เราไปดูกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ หลังจากตื่นนอนนะคะ ตอนเช้าถ้าอยากให้ฝ้าลดไวนะคะ จะต้องดื่มน้ำก่อนนอนตอนเช้านะคะ เป็นน้ำอุ่นนะคะ โดยประมาณ 4 แก้วค่ะ แต่ถ้าดื่มไม่ไหวนะคะ ก็ดื่มประมาณแก้วหรือ 2 แก้วก็ได้ค่ะ ค่อยๆจิบนะคะ ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆค่ะ แล้วการดื่มน้ำอุ่นช้าๆในตอนเช้าเนี่ย มีผลดีอย่างไรกับฝ้าค่ะ เรามาดูกันค่ะ เพราะน้ำอุ่นจะมีอุณหภูมิที่เท่ากับภายในร่างกาย ไม่ทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นเสียสมดุลค่ะ และช่วยล้างพิษในไตทั้งนี้นะคะ ควรดื่มน้ำอุ่นหลังจากตื่นนอนทันทีค่ะ เนื่องจากน้ำลายบูดในตอนเช้ามีเชื้อจุลินทรีย์ที่สามารถทำลายล้างเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นที่อยู่ในร่างกายนั่นเองค่ะ จึงช่วยนะคะขับสารพิษในอุจจาระและปัสสาวะในตอนเช้าได้ดีนั่นเองค่ะ อย่างที่2ค่ะ ให้เราดื่มน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ก่อนนะคะ หลังนะคะ 3 มื้ออาหารหลักนั่นก็คือเช้ากลางวันเย็นค่ะ การดื่มน้ำดื่มนะคะ มื้ออาหารแต่ละวันควรดื่มน้ำในอุณหภูมิปกติ ไม่ร้อนไม่เย็นเกินไปค่ะ โดยการดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหาร 1 แก้ว และดื่มน้ำหลังรับประทานอาหารเสร็จ 1 แก้ว วิธีนี้มีประโยชน์ต่อลำไส้ค่ะทำให้ระบบขับถ่ายดีทำให้ผิวเราชุ่มชื่น คลายความร้อน ช่วยลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ และระหว่างวันค่ะ ดื่มน้ำ1แก้วระหว่างวันโมง บ่าย 2ค่ะ และ 4 โมงเย็นค่ะ ในระหว่างนี้ควรดื่มน้ำอุณหภูมิปกติ 1 แก้วนะคะ เพื่อความสดชื่นสมองปลอดโปร่งกระปรี้กระเปร่าระหว่างวันนะคะ และเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ และช่วยขับสารพิษในร่างกายทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยทำให้ผิวสดชื่นเปล่งปลั่งไม่แห้งกร้านค่ะ เสร็จสุดท้ายนะคะ ควรดื่มน้ำอุ่นก่อนนอน 1 แก้ว และก่อนนอน 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อช่วยบำบัดโรค ช่วยเลือดไหลเวียนได้สะดวกนะคะ ลดความดันโลหิตทำให้ผิวพรรณนั้นมีน้ำมีนวลค่ะ ผิวชุ่มชื่น อิ่มน้ำช่วยลดการเสียดทานของผิวทำให้ริ้วรอยลดลง แถมช่วยให้รอยฝ้ากระจุดด่างดำจุดหมองคล้ำนะคะ มีรอยที่จางลงนั่นเองค่ะเป็นไงมั่งคะ แค่ใส่ใจในการดื่มน้ำทุกวันให้ถูกต้องนะคะ รับรองรักษาฝ้าโดยไม่ต้องเปลืองเงินกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคน หวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ